คือเห็นลูกเล่นยิ้มหัวเราะมีความสุข แม่ก็ดีใจนะคะ แม่นั่งถ่ายวิดีโอแม่ก็แอบยิ้มคนเดียวค่ะ <chuckles> ความสุขของลูกน้อยก็คือความสุขของแม่นะคะ
Alina? โอ้ย เย็นดี สดชื่นดี Ja, nicht passiert. Pass auf, ja?